โอเคจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้ตุ๊กก็จะมาทำคลิปสั้นเนาะจ้าเนาะ ให้ดูว่าผลผลิตในสวนของตุ๊กได้อะไรเบ้างอ่า นี่ก็หอมหัวใหญ่เด้อจ้า หอมหัวใหญ่ทำไมมันถึงอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เด้อจ้า มันต้อง พี่น้องมันต้องมีหลักการ การเก็บหอมหัวใหญ่ มันต้องมีหลักการพี่น้อง ตุ๊กว่าแต่ไม่มีหลักการ มันมีหลักการเด้อพี่น้อง อย่าหาว่าเด้ออย่าหาว่า เห็นไหมหอมหัวใหญ่ตุ๊กอะมีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ย เราทำไมตุ๊กถึง เอ่อ มามามาอยู่ตรงนี้หอมหัวใหญ่ตรงไม่ถึงมาอยู่ตรงนี้พี่น้องรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม ก็อยากให้รู้ก็อยากให้รู้ <laughs> อยากรู้ไหมพี่น้อง <laughs> ตุ๊กจะบอกว่า หอมหัวใหญ่ ถ้าเราจะเก็บไว้ได้กินปีหน้า อยากได้กินปีหน้าไม่อยากให้มันงอก ตรงเนี้ยไม่อยากให้มันงอกขึ้นอีกใช่ไหมพี่น้อง เนี่ยถ้ามันมันจะงอกเลยนะพี่น้อง มันมันจะขึ้นใบออกมาเลยนะ มันจะไม่ทนให้เราได้กินตั้งเอ่อปีหน้า เราต้องทำยังไงล่ะอ่ะเมื่อคืนนี่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพระจันทร์เต็มดวง เมื่อคืนนี่พระจันทร์เต็มดวงเด้อจ้า ก็ได้มาถอนหอมหัวใหญ่ ตอนพระจันทร์เต็มดวง ก่อนตุ๊กจะไปทำงานตุ๊กก็ มาตอนกลางคืนนะคะ มาถอนหอมหัวใหญ่ แล้วก็ <laughs> มันโอ้ยมันเป็นหลักการนะพี่น้องมันเป็นความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน มันจะเก็บได้กินนานเป็นเป็นปีๆมันจะไม่งอกเขาเรียกมันจะไม่ออกหนอน่ะ พี่น้องมันจะไม่ออกหนอนั่นแหละ มันต้องมาเก็บตอนกลางคืนพี่น้อง มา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 ดึง ดึงต้นหอมตอนกลางคืน จ้าตุ๊กก็มาดึงตอนกลางคืนแล้วก็ เออแล้วก็ค่อยถึงไปทำงาน จ้ามาดึงตอนกลางคืน เพราะว่ามันเป็นเออ เออพระจันทร์เต็มดวงพะนะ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  ดูคนเฒ่าคนแก่เขาสอนไว้แต่ว่าตุ๊กอะไม่ไม่เคยรู้เลย เออแต่ มีมีคนเฒ่าคนหนึ่งที่เขายังหัวสมองดีๆอยู่เนาะที่เขายังอยู่เออเขายังหัวสมองดีอยู่แหละเขาก็เลยบอกตุ๊กว่าเออเธอเธอ ตุ๊กเออถ้าเธออยากเก็บเออต้นหอมไว้กินนานๆเธอต้องไป เอ่อดึงต้นหอมไปเก็บต้นหอม เก็บเกี่ยวต้นหอม เก็บเกี่ยวหัวหอม หอมหัวใหญ่ ต้องเก็บเกี่ยวตอนพระจันทร์เต็มดวงพะนาพะนาพะนาพี่น้อง โอ้ยไม่เคยรู้มาก่อนก็รู้เนาะตอนนี้ก็อืมเรียนรู้ดูแต่ละหัว ดู มือตุ๊กยังจะเล็กกว่าเลยเห็นไหม เนี่ย ตอนนี้เราก็เอาตากแดดไว้แดดเอ่อรำไรไว้สักหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอ่อ จะแข็งตัว อ่ะผักบุ้งผักบุ้งก็ได้ นี่ ผักบุ้งก็ได้มาเก็บด้วยจ้ะเห็นไหม นั่นแหละก็เห็นไหมเอ่อมาเก็บตอนเที่ยงคืนนะพี่น้องเที่ยงคืนจ้ะ มาเก็บตอนเที่ยงคืนนะคะ เก็บต้นหอมตอนเที่ยงคืน ป๊าด เพิ่งรู้แม้พี่น้อง เออเรายังไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้เราก็เพิ่งรู้ โอ้ยพริกโอ้ยพริกหยวก โอ้ยใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยแต่เน่า เน่าเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าเออน้ำมันเยอะไปหน่อย น้ำมันเยอะ อืม ดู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  มะเขือเทศก็ยังมีให้เก็บ เออทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้พี่น้องเพราะว่ามันหนาวแล้วมันหนาวแล้วจ้า เดี๋ยวตุ๊กจะเอาเออไปจักอันสองอันเนาะ ไม่ได้เอาตะกร้ามาด้วยจ้ะ คือมันหนาวแล้วจ้าหนาวนี่ตุ๊กยังใส่เสื้อกันหนาวมาเลยเห็นไหม แดดออกแต่ก็หนาว พริกก็ยังเก็บไม่เสร็จ เหมือนเก่าเหมือนเดิมดก ยังเก็บไม่เสร็จอีกโอ้ยอะไรจะขนาดนั้น ดูจ้าดูจ้าดูจ้า นี่ ทำไมมันถึงดกขนาดนั้น เห็นไหม นี่ตุ๊กว่าจะมา จะมาดูใบหอมว่ามัน มันเหี่ยวหรือยัง เพราะว่าตุ๊กก็จะเอาใบหอมไปทำกับข้าวด้วยอ่ะ อ่ะอ่ะ ยังยัง มีใบหนึ่งที่ยังไม่เหี่ยว ตุ๊กจะเอาไปผัด เอาไปทำข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดเฉยๆนี่แหละ ข้าวผัดนะคะ โอเคค่ะใบหอม ใบหอมก็ได้แล้ว เอานี่ยังยังเหลืออีก ยังเหลืออีกหัวหนึ่งพี่น้องดู อ่ะแต่ถอนไปแล้วเขาต้องมาถอนตอนกลางคืนอ่ะแต่ตอนนี้ก็มันมีแค่หัวเดี๋ยวก็มาถอน เดี๋ยวเอาไปไว้ตรงนู้นก่อน ดูแอปเปิล ร่วงเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาเก็บเอาไปทำ เอ่อน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูจากแอปเปิลนะจ้า ชีวิตบ้านๆวิถีชีวิตบ้านๆนะคะถ้าเราไม่ปลูกเราก็ไม่ได้กินใช่ไหมเพื่อนๆ นี่ ใบหอม ใบหอมที่ตุ๊ก กองไว้เมื่อคืนนึง ตุ๊กจะเอาไปทำเอ่อข้าวผัดนะคะ เอาไปทำข้าวผัด นี่จ้ะ ใบหอมก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปทำข้าวผัดกันค่ะ ข้าวผัดไข่อร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ใบหอมสวยๆ แล้วก็วิธีการเก็บถนอม หัวหอม ก็ต้องมาเก็บตอน พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ชมคลิป แล้วก็ ถ้ามีอะไรติเตือนบอกตุ๊กด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าเป็นยังไงก็ บอกหน่อยเด้อจ้า บอกหน่อยเด้อจ้า ชีวิตบ้านๆของตุ๊กเด้อจ้า นี่แหละ